โดยทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินค่ะท่านนายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งบทบาทของท่านก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่านก็ได้ร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะพิเศษค่ะ Next Chapter นะคะประเทศไทยภายในงานถอดรหัสลงทุนก้าวข้ามวิกฤตซึ่งจัดโดยประชาชาติธุรกิจนะคะท่านบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่ใหญ่ค่ะรัฐบาลเองก็จะต้องเร่งแก้ไขปัญหานี้ให้ผ่านการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐอย่างเช่นเรื่องของการลดค่าไฟฟ้าการพักหนี้เกษตรกรโดยจะไม่ให้ใช้การจำนำข้าวหรือว่าประกันราคาข้าวแต่ท่านบอกว่าจะใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้ยั่งยืนให้กับเกษตรกรพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงนะคะเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งด้วยโดยมีการวางแผนไว้นะคะว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันค่ะนั่นก็คือการบริโภคสองก็คือระบบนิเวศสามอุตสาหกรรมและสี่ก็คือเกษตรกรรมนั่นเองท่านนายกย้ำนะคะว่าได้ชี้แจงเรื่องของการเดินทางไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบแปดนะคะที่สหรัฐอเมริกาโดยมีการ โดยได้ไปเจอผู้นำหลายประเทศแล้วก็ภาคธุรกิจที่สำคัญสำคัญนะคะแล้วก็ประกาศให้ทั่วโลกเนี่ยได้รู้ว่าไทยเราเองเนี่ยพร้อมแล้วค่ะที่จะเปิดให้นานาชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วแล้วก็เร่งเจรจาเพื่อขยายข้อตกลง เอฟ ที เอ และจากการที่ได้ไปพบตัวแทนหลายบริษัทด้วยกันค่ะอย่างเช่น Microsoft Tesla แล้วก็ให้ความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนในไทยด้วยซึ่งมูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านเหรียญนะคะนอกจากนี้เองไทยเองก็จะต้องมีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็พัฒนาเรื่องของสนามบินเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็จะกระจายสู่ความเจริญในสู่ภูมิภาคต่างๆต่อไปค่ะท่านนายกบอกว่าจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะคะในเดือนธันวาปลายปีนี้ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีการไปพูดคุยกับสมาคมยานยนต์ให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่จะผลิตรถยนต์สันดาปช่วงสุดท้ายนะคะทำให้ช่วงเวลาที่จะปรับตัวกับช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีที่จะทั้งเรื่องของการผลักดันเรื่องของการขยับขยายนะคะหลายๆอย่างก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อไปค่ะ